HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพ โดยธีรวดียิ่งมี และณัฐนารีสุขดี ติดตามรับฟังได้ที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพค่ะ รายการสุขภาพที่มีสาระความรู้หลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ เรามีมาพูดคุยคุณผู้ฟังฟังค่ะ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตค่ะ อยู่กับดิฉันค่ะธีรวดียิ่งมีค่ะ
ดิฉันณัฐนารีสุขดีค่ะ
ก็สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ส่งท้ายเดือนพฤศจิกายนกันนะคะ คุณผู้ฟัง
ค่ะ
ก็คาดหวังว่าปีนี้น่าจะหนาว
ใช่
หนาวเยอะๆ เพราะว่าฝนค่อนข้างดีนะพี่แมวเนาะ
จะบอกว่าหนึ่งในนั้นก็คือพี่นี่แหละ มีความรู้สึกว่าฝนเขาฉ่ำมากเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา
อืม
แล้วก็ฟังผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ
ค่ะ
เขาก็บอกว่าถ้าเกิดฝนตกแบบเนี้ยจะหนาวใช่
หนาวนาน
หนาวนาน แล้วก็ก่อนหน้านี้เหมือนกรมอุตุนิยมวิทยาเขาก็พยากรณ์เอาไว้ว่า หน้าหนาว หน้าหนาวครั้งเนี้ยค่ะ
ค่ะ
จะยาวนานจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
อืม สายเที่ยวก็
วางแผนกันไปยาว
เออ เพราะว่าขึ้นดอยขึ้นภูนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้นเดือนธันวาก็จะมีวีคเอนด์ค่อนข้างยาวๆนะคะ
ๆอืมใช่ค่ะ
ถ้าอยากไปเที่ยวแบบมีความสุขแบบแฮปปี้ในช่วงฤดูหนาวก็อาจจะต้องดูแลสุขภาพกาย สุขภาพจิตให้แข็งแรงไว้นะคะ ในช่วงแรกค่ะ เรามีในเรื่องของข่าวสารและกิจกรรมสุขภาพมาฝากเหมือนเช่นเคยนะคะ ดิฉันมีในเรื่องของข่าวสารสุขภาพค่ะ เป็นเรื่องของกรมอนามัยเนี่ยเขาเดินหน้ายกระดับความปลอดภัยนะคะ ทั้งอาหารและเครื่องดื่มนะคะ แบบยั่งยืนในเรื่องนี้แพทย์หญิงอัมพร เบญจพลพิทักษ์ อธิบดีกรมอนามัยนะคะ ได้ออกมาเอ่อให้ข้อมูลนะคะ ในเรื่องของการดำเนินงานกิจกรรมบทบาทภารกิจนะคะ เพื่อในเรื่องของการวางแผนระยะยาว ห้า ปีค่ะ ห้า ปีก็คือปี หกแปด นี่แหละ ถึงปี เจ็ดสาม เนี่ย สร้างหลักประกันให้คนไทยได้บริโภคอาหารและน้ำดื่มที่สะอาดปลอดภัยแบบยั่งยืนนะคะ พอดีเขาก็ร่วมกับบริษัทห้องปฏิบัติการกลางของประเทศไทยจำกัดนะคะ คือเขาได้ลงนามร่วมกันนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นการขับเคลื่อนความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐนะคะ เพื่อยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขะ สุขาภิบาล ด้านอาหารและน้ำนะคะ คือกรมอนามัยเนี่ยเขาได้กำหนดนโยบายกลยุทธ์ แนวทางในการดำเนินงานด้านสุขาภิบาลอาหารและน้ำค่ะ พร้อมกับพัฒนาระบบฐานข้อมูลเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนข้อมูลนะคะ เพื่อเอ่อเขาก็ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันนะคะ กับบริษัทห้องปฏิบัติการประเทศไทยจำกัดนะคะ ในเรื่องของน้ำแล้วก็อาหารนะคะ คือ มันเป็นการสานความร่วมมือของกรมอนามัยนะคะ แล้วก็ยกระดับกระบวนการวิเคราะห์ห้องปฏิบัติการและงานวิจัยใหม่ๆให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกค่ะ รวมถึงเพิ่มความเชื่อมโยงระหว่างข้อมูลสุขาภิบาลอาหารและน้ำกับผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนคนไทยอะนะคะ ซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานในการพัฒนางานวิชาการให้ทันต่อยุคกระแสการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็เชื่อมโยง รวมถึงทัดเทียมนานาชาตินะคะ คือ รองอธิบดีกรมอนามัยเนี่ยได้กล่าวเพิ่มเติมว่าเขาได้กำหนดแผนในเรื่องของความร่วมมือในการศึกษาวิจัยงานวิชาการเกี่ยวกับบทบาท นะคะในการสนับสนุนแลกเปลี่ยนการวิเคราะห์คุณภาพน้ำข่าวสารองค์ความรู้สนับสนุนการจัดทำหลักสูตรฝึกอบรมที่เกี่ยวข้องกับสุขาภิบาลด้านอาหารและน้ำนะคะ แล้วก็ให้ความร่วมมือในการสนับสนุนการบริการด้านห้องปฏิบัติการ และการบริการด้านอื่นๆให้การสนับสนุนในเรื่องของการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารแก่หน่วยงานองค์กรภาครัฐเอกชนการสื่อสารความเสี่ยงแล้วก็ให้ความรู้กับประชาชนโดยทั่วไปนะคะแล้วก็ในเรื่องของการดำเนินการอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะก็คืออยากเห็นว่าประชาชนคนไทยเนี่ยเขาสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยแล้วก็ขับเคลื่อนด้านสุขาภิบาลอาหารน้ำเพื่อรองรับความเสี่ยงในอนาคต แล้วก็เป็นเป็นหลักประกันให้คนไทยค่ะว่าจะสามารถบริโภคอาหารน้ำดื่มที่สะอาด และปลอดภัยอย่างยั่งยืนนะคะในเรื่องนี้กรมอนามัยเขาก็ยกระดับความปลอดภัยนะคะซึ่งกำหนดเป็นแผนระยะยาวห้าปี
อืม
ของปีหกแปดกับปีเจ็ดสามนะคะก็เขา เอ็ม โอ ยู กับบริษัทห้องปฏิบัติการกลางแห่งประเทศไทยจำกัดเนาะก็เพื่อที่จะทำแลบนะคะในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของการวิจัยในเรื่องของการส่งเสริม ให้ความรู้สนับสนุนนะคะเพื่อให้ประชาชนคนไทยมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยค่ะ
อืม โดยเฉพาะเรื่องน้ำนี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญคนเราขาดไม่ได้ในการที่จะต้อง <coughs> ดื่มน้ำในแต่ละวันด้วยนะคะ แต่ก็ต้อง
ค่ะ
สะอาดแหละนะคะ เอาละค่ะมาถึงของดิฉันบ้างช่วงที่จะ วันหยุดใกล้ๆวันหยุดแบบนี้นะคะ ก็มีกิจกรรมดีๆค่ะ ทางชมรมพระพุทธศาสนาโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะ ก็ ขอเชิญชวนค่ะ คุณผู้ฟังที่สนใจแล้วก็อยู่บริเวณใกล้เคียงนะคะ ร่วมฟังธรรมบรรยายนะคะ โดยพระอาจารย์ตะวันปัญญวัฒโกนะคะ ในวันจันทร์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ <coughs> ณ บริเวณโถงอาคารหม่อมราชวงศ์สุวพันธ์สนิทวงศ์ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะ ก็ ใคร ใครที่ อืม ชื่นชอบการฟังธรรมนะคะ ของพระอาจารย์ตะวันเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้นะคะ ในวันจันทร์ที่ แปด ธันวาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ หรือว่าจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ที่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เก้า หก สาม เก้า ค่ะ
อ่ะอีกหนึ่งในเรื่องของข่าวสารแล้วกันนะคะดิฉันก็มีเรื่องของโรคลมชักเนาะ ก็โรคลมชักที่เป็นได้ทุกฤดูนะคะแล้วก็โรคลมชักเนี่ยดิฉันกำลังจะบอกว่ามันควบคุมได้หากรักษาอย่างถูกวิธีนะคะทำความรู้จักโรคลมชักกันหน่อยค่ะคุณผู้ฟังเป็นโรคทางระบบประสาทที่พบได้บ่อยนะคะเกิดจากความผิดปกติของคลื่นไฟฟ้าในสมองส่งผลให้เกิดอาการ ชักแบบซ้ำๆแบบไม่มีสาเหตุที่แน่ชัดด้วยค่ะหรืออาจจะเกิดจากปัจจัยต่างๆเช่นพันธุกรรมเนื้องอกในสมองการบาดเจ็บที่สมองหรือว่าโรคทางเดินสมองบางชนิดค่ะเป็นโรคที่พบได้ทุกเพศทุกวัยและหากไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกวิธีเนี่ยทำให้อันตรายร้ายแรงจากอาการชักส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันเป็นอย่างมากนะคะคราวนี้ไอ้อาการของโรคลมชักเนี่ยมันมีสองประเภทหลักๆนะคะก็คืออาการชักแบบทั่วร่าง ชักแบบทั่วร่างก็คืออาการชักที่เกิดขึ้นทั้งร่างกายเลยค่ะคุณผู้ฟังผู้ป่วยอาจจะหมดสติชั่วขณะมีอาการเกร็งหรือกล้ามเนื้อกระตุก อันนี้เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่เป็นทั้งตัวน่ะชักทั้งร่างนะคะแล้วก็เป็นอาการ อีกประเภทหนึ่งก็คือชักเฉพาะที่อาการชักจะเกิดเฉพาะ บางส่วนของร่างกายเช่นแขนหรือขาผู้ป่วยอาจจะยังมีสติอยู่หรือมีอาการแบบสับสนชั่วขณะนะคะหากอาการชักเกิดขึ้นมากกว่าสองครั้งคุณผู้ฟังโดยแต่ละครั้งเนี่ยห่างกันเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย นะคะ อาจจะเข้าข่ายนะคะเป็นโรคลมชักได้ก็ก็ต้องปรึกษาแพทย์เนาะเป็นแพทย์เฉพาะทางด้านโรคสมองแล้วก็ระบบประสาทเพื่อตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียดนะคะชักมากกว่าสองครั้ง นะคะแล้วก็แต่ละครั้งห่างกันไม่ถึงหนึ่งวันน่ะ นะคะก็ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงอันนี้อันตรายละต้องพบแพทย์นะคะ คือโรคลมชักน่ะเป็นภาวะที่สามารถควบคุมได้หากได้รับการรักษาที่ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมค่ะในกรณีที่พบสาเหตุของโรคเนี่ยแพทย์เขารักษาตามสาเหตุร่วมกับการควบคุมอาการชักนะคะคราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์แล้วล่ะนะคะบางคนก็อาจจะใช้ยากันชักหรือผ่าตัด นะคะขึ้นอยู่กับลักษณะความรุนแรงของโรคแล้วก็ลักษณะของแต่ละ ผู้ป่วยแต่ละคนนะคะนอกจากนี้มันอาจจะต้องหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นต่างๆเพื่อช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดอาการชักได้นะคะก็ถ้าเป็นแล้วก็ไม่ทราบสาเหตุแต่ถ้าเป็นอยู่แล้วแล้วก็เป็นถี่แบบนี้ดิฉันก็แนะนำให้ไปพบแพทย์นะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ฟังแล้วกลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการกันค่ะพักสักครู่ค่ะ
ช่วง Health Trip สนับสนุนโดยคณะการแพทย์บูรณาการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งผลิตบุคลากรวิชาชีพด้านการดูแลสุขภาพ โดยบูรณาการองค์ความรู้คู่สุขภาพ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการ HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงของ Health Trip ค่ะ ทริปสุขภาพวันนี้ดิฉันมีเรื่อง เอาใจคุณผู้หญิงละกัน คุณผู้ชายก็ใช้ได้ เป็นไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องของการดูดไขมัน
อืม
นะคะ ดูดไขมันคืออะไร
จะบอกว่าเดี๋ยวนี้นะ
คนทำกันเยอะ
หนุ่มๆหนุ่ม ๆ เขาก็ทำกันแล้วนะคะ
อืม คือดูดไขมันคืออะไร ทำตำแหน่งไหนได้บ้างนะคะ เดี๋ยวฟังไป ถ้าบางคนอาจจะตรงใจว่า เอ๊ะ กำลังจะอยากดูดไขมันเฉพาะส่วนอยู่พอดีนะคะ หลายๆคนอาจจะท้อใจเกี่ยวกับ <laughs> ไขมันส่วนเกินตามจุด ส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ คือบางทีก็พยายามทั้งคุมอาหารทั้งออกกำลังกายอย่างเต็มที่แล้วล่ะ แต่ก็ แต่ก็ยังมีไขมันเยอะอยู่ เพราะฉะนั้นการดูดไขมันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่หลายๆคนนึกถึงเพื่อจัดการกับปัญหานี้ แต่ก็อาจจะยังมีคำถามและความสงสัยอยู่นะคะ ดิฉันก็เลยมีไขข้อข้องใจ ที่เป็นข้อมูลพื้นฐานที่ควรรู้ตั้งแต่การดูดไขมันคืออะไร ช่วยแก้ปัญหาอะไรบ้าง และสามารถทำได้ในตำแหน่งที่ เอ่อ ตำแหน่งไหนบ้างที่จะดูดไขมันเพื่อเป็นแนวทาง นะคะ มาให้ข้อมูลกัน คราวนี้ต้องบอกก่อนว่าโปรแกรม พูดถึงโปรแกรมดูดไขมันคืออะไรก่อน โปรแกรมดูดไขมันเป็นหัตถการทางการแพทย์ที่ออกแบบมาเพื่อกำจัดไขมันส่วนเกินเฉพาะจุดที่ลดได้ยากค่ะ ด้วยการควบคุมอาหาร หรือการออกกำลังกายก็คือคุมอาหารแล้วล่ะ ออกกำลังกายแล้วนะคะ แต่มันไม่ลงไง โดยมีเป้าหมายหลักเพื่อปรับสัดส่วน แล้วก็ปั้นรูปร่างให้ดูกระชับ แล้วก็สมส่วนมากขึ้นค่ะ ไอ้กระบวนการนี้จะต้องเป็นแพทย์ผู้ชำนาญการเนี่ยเขาใช้เครื่องมือแล้วก็เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการสลายเซลล์ไขมันใต้ชั้นผิวหนังนะคะ เอ่อ การดูดไขมันเนี่ยมันจะออกมาผ่านทางท่อขนาดเล็ก ถือเป็นวิธีการที่ช่วยแก้ปัญหาไอ้ไขมันดื้อด้านเนี่ยที่ลดเท่าไหร่ก็ไม่ลงสักทีให้มันตรงจุด แล้วก็เห็นผลลัพธ์การเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่การลดน้ำหนักแต่เป็นการปรับสัดส่วน อ่ะ เข้าใจตรงกันแล้วเนาะ สิ่งสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจอันดับแรกก็คือการดูดไขมัน เป็นหัตถการทางการแพทย์ที่เน้นการกำจัดไขมันสะสม ใต้ผิวหนังในบริเวณเฉพาะจุด เพื่อปรับเปลี่ยนรูปร่างและสัดส่วนให้ดูสมส่วนแล้วก็กระชับขึ้นนะคะ ไม่ใช่วิธีการลดน้ำหนักโดยรวมของร่างกาย เฉพาะส่วนค่ะ เน้น ดังนั้นจึงเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหานะคะ รูปร่างที่ไม่สมดุลจากไขมันส่วนเกินที่ ลดได้ยากนะคะ คือประโยชน์อะ เมื่อกี้รู้จักไปแล้วว่าดูดไขมันคืออะไร ประโยชน์ของการดูดไขมันที่มากกว่าแค่ไขมันหายไป ก็คือการปรับรูปร่างด้วยการดูดไขมัน นะคะ ซึ่งมันมีประโยชน์หลายด้านและมีผลดีกับร่างกายและก็ความรู้สึกนะคะ คือปรับสัดส่วนปรับปรับสัดส่วนให้สมดุล ช่วยลดขนาดนะคะ ของบริเวณที่เป็นปัญหาทำให้สัดส่วนโดยรวมของร่างกายมีความสมส่วนมากขึ้น รูปร่างดูกระชับขึ้น อันนี้คือประโยชน์นะคะ เมื่อกำจัดไขมันส่วนเกินออกไป ก็จะทำให้เห็นส่วนเว้าส่วนโค้งของร่างกายได้ชัดเจนมากขึ้น สวมใส่เสื้อผ้าได้มั่นใจ ก็คือสัดส่วนดีใส่อะไรก็รู้สึกว่ามันก็สวยเนาะ แล้วก็เสื้อผ้าก็เขาเรียกอะไรอะสมส่วนเลือกใส่ได้ง่าย
อืม
สนุกกับการแต่งตัวมากกว่าเดิมนะคะ เสริมความมั่นใจให้กับบุคลิกภาพอะสุขภาพร่างกายสมส่วนบุคลิกภาพดีเราก็มั่นใจมากขึ้นนะคะ คราวนี้เราลองมาฟังตำแหน่งที่ดูดไขมันที่สามารถทำได้กันบ้าง การดูดไขมันเป็นเรื่องของหัตถการที่สามารถทำได้หลายบริเวณทั่วร่างกายค่ะ ที่มีการสะสมของไขมันส่วนเกิน โดยตำแหน่งที่ได้รับความนิยมนะคะ ก็จะมีทั้งหมดก็คืออันดับแรกบริเวณลำตัวค่ะ ตำแหน่งดูดไขมันบริเวณลำตัว เป็นบริเวณที่คนส่วนใหญ่มักกังวลและต้องการแก้ไขเป็นลำดับต้นๆนะคะ บริเวณลำตัวมีอะไรบ้าง หน้าท้อง หน้าท้อง ควบคุมทั้งหน้าท้องส่วนบนส่วนล่าง ไอ้ไอ้พุงหมาน้อยอ่ะ พี่แมวรู้จักไหม
รู้จักค่ะ ก็คือที่มัน <clears throat> ที่มันจะย้อยลงมาอยู่แบบ เหนือ เหนือ เหนือพุงของเราปกตินิดหนึ่งนะ ลงมาอยู่ข้างล่าง ซึ่งบางคนก็บอกว่าเป็นอะไรที่เก็บยากมาก
คือใส่กางเกงก็ดึงขึ้นมาก็ติดเนาะ แล้วก็ป่องขึ้นมานี่แหละ คือถ้าหน้าท้องแบนราบเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะทำให้ดูกระชับขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หน้าท้องบริเวณลำตัวพุงหมาน้อย เอว เอวหนาแล้วก็แผ่นหลังนะคะ ช่วยกำจัดไขมันบริเวณเอวหรือห่วงยาง
อืม
นะคะ หรือไขมันส่วนเกินบริเวณแผ่นหลัง
ไปทะเล จะบอกว่าไป ไปทะเลไม่ต้องพกห่วงยางไปนะ
อืมเรามีไปละ
มีไปแล้วส่วนตัว
ไอ้ปีกอะลำตัวที่ดิฉันบอกดูไอ้ปีกหลังเสื้อในพี่แมว ใส่ไปแล้วแต่จับได้อะมีปีกอะจับได้เป็นชั้นๆทำให้ช่วงตัวอันเนี้ยดูดไขมันได้นะคะ
ค่ะ อืม
เพียวแล้วก็มีส่วนเว้าส่วนโค้งมากขึ้นนะคะอ่ะมาถึงตำแหน่งดูดไขมันบริเวณท่อนบนบ้าง เมื่อกี้ดิฉันบอกเอ่อช่วงของลำตัวไปแล้วนะคะ ก็เป็นบริเวณบนของร่างกายที่มักจะมีไขมันสะสมนะคะ อะไรรู้ไหมคะพี่แมว
ว่า
ต้นแขน
อื
<laughs> ใหญ่ใช่ช่วยให้ปัญหาแขนใหญ่แขนย้วยทำให้ต้นแขนดูเรียว
ม
สวมใส่เสื้อผ้า แขนกุดก็มั่นใจ หน้าอกเป็นตำแหน่งบริเวณที่ที่ทำผู้ชายนะคะ ก็จะมีเต้านมโตอ่ะผู้ชายอ่ะมีเต้านมโต ดูดออกได้เพื่อปรับให้หน้าอกแบนราบ แล้วก็ดูสมส่วนมากขึ้นอ่ะเมื่อกี้ส่วนบน ดูดไขมันบริเวณท่อนล่างทำอะไรบ้าง lower body ก็คือ สะสมช่วงล่างก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาเนาะ ต้นขาไงคะที่ฉันเป็นอยู่
อืม
สามารถทำให้ต้นขาด้านในแก้ปัญหาขาเบียดเสียดสีดิฉันไม่ถึงขนาดนั้น แต่คนอ้วนมากๆอ่ะ เขาเบียดแล้วก็เสียดสีกันเนาะ แล้วก็ต้นขาด้านนอกเพื่อลดขนาดสะโพกให้ดูสมส่วน น่องและข้อเท้านะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่มีไขมันสะสมตรงน่องก็ทำให้ขาดูใหญ่ดูดไขมันก็จะช่วยทำให้ขาเรียวขึ้นนะคะอ่ะ มาถึงบริเวณใบหน้าและลำคอบ้างนะคะ ก็เป็นตำแหน่งที่ต้องการความละเอียดสูง อยากให้ปรับใบหน้าให้มีมิติอ่ะถ้าดูดแล้วใบหน้าจะคมชัดขึ้น อะไรรู้ไหมคะก็เหนียงนี่แหละ แล้วก็กรอบหน้านะคะ
อืม
อันนี้ก็จะช่วยกำจัดไขมันใต้คางหรือว่าเหนียง ทำให้กรอบใบหน้าดูความดูมีความคมชัดมากขึ้น ใบหน้าโดยรวมก็จะเรียวแล้วก็อ่อนเยาว์ขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวมาสรุปกันดีกว่าว่า checklist เบื้องต้นใครบ้างที่จะไปดูดไขมัน
ที่
ดิฉันบอกไปแล้วว่าช่วงบนช่วงล่างช่วงลำตัวช่วงใบหน้า
ค่ะ
คราวนี้มา checklist กันค่ะว่าใครบ้างเหมาะที่จะดูดไขมัน เพราะว่าการดูดไขมันเป็นทางเลือกนะคะ แต่ก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคน ลองมาดูกันว่าใครบ้าง ข้อแรกมีน้ำหนักตัวที่ค่อนข้างคงที่มาแล้วไม่น้อยกว่าหกเดือน ก็คือน้ำหนักอ้วนนั่นแหละที่มีไขมันส่วนเกินเยอะนั่นแหละไม่น้อยกว่าหกเดือน มีไขมันสะสมเฉพาะส่วนเฉพาะจุดลดลดเท่าไรคุมอาหารนะคะ ออกกำลังกายก็ไม่ลดอ่ะถือว่ามีคุณสมบัติที่จะดูดไขมัน มีสภาพผิวที่ยังมีความยืดหยุ่นดีค่ะ เพื่อที่จะทำให้ผิวเนี่ยแหละเขาหดกระชับเข้าเข้ารูปหลังจากดูดไขมัน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัวที่ร้ายแรง ที่จะส่งผลต่อการผ่าตัดเนาะ แล้วก็มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง แล้วมีความคาดหวังต่อผลลัพธ์นะคะ สมเหตุสมผล คุณไม่ใช่ดูดแล้วฉันคาดหวังว่าจะเพียวเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่
อืมมันก็ไม่ได้นะ
อ๋อมันก็ดูตามสรีระร่างกาย แล้วก็
ค่ะ
สุดท้ายค่ะ ถ้าสนใจในสิ่งที่ดิฉันบอกมาสำหรับคนที่อาจจะมีเงินมีทองอาจจะอยากดูดไขมันเนี่ย ช่วยเลือกสถานพยาบาลที่เหมาะสมแล้วก็ปลอดภัยหน่อย
อันนี้สำคัญสุด
อืม ค่ะ
นะคะว่า โรงพยาบาลหรือว่าสถานเสริมความงามที่เราจะไปทำเนี่ย เขามีคุณหมอที่ถูกต้องไหม มีการจดรับรองของใบ ของแพทย์ถูกต้องไหม
ค่ะ
ได้รับการอนุญาตที่ถูกต้องไหมนะคะ นี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ เพราะบางทีเนี่ยจะเห็นกันว่าราคาถูกก็ไม่ได้ เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดพี่ว่านะ ถ้าเกิดไปดูไขมันอะมันก็ได้แหละ แต่ว่าถ้าเราไม่ออกกำลังกายหรือเราไม่มีวินัยของตัวเองอะมันก็จะช่วยแค่ได้แค่ระดับหนึ่งเนาะ
มันก็กลับมาอีก
หลังจากนั้นเดี๋ยวมันก็จะกลับมาเป็นได้อีก เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าเราเอามันออกไปแล้วอะ แล้วเราก็มาสร้างกล้ามเนื้อนะ มันก็จะทำให้ไขมันเหล่านั้นนะ ไม่กลับมาหาเราอีก แล้วก็จะเป็นอะไรที่มั่นคงถาวรได้ดีกว่า แล้วก็เป็นการเสริมสุข เอ่อ เสริมในเรื่องของสุขภาพอนามัยของเราด้วยนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะ มาถึงของดิฉันบ้าง จะถาม <coughs> จะหาเพื่อนร่วม จะบอกร่วมอะไรอะ ร่วมโรคไหมนะคะ ก็อยากจะถึงว่ายังไม่ถึงว่าเป็นร่วมโรคนะคะ ก็คือตอนกลางคืนค่ะ มักจะเป็นตะคริวบ่อยๆเนี่ย ใครเป็นเหมือนดิฉันบ้าง ที่เป็นนะคือบางทีอยู่ดีๆเนี่ยตอนกลางคืนน่ะ เท้าซ้ายเนี่ยจะเป็นก็ ก็กำลังคิดอยู่ว่าตัวเองเป็นอะไรจะขาดวิตามินใดวิตามินหนึ่งหรือเปล่านะคะ ทีนี้มันก็เลยเห็นเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องใกล้ตัว เพราะว่าบางทีเนี่ย ส่วนมากจะเป็นในช่วงเวลากลางคืน เพราะฉะนั้นบางทีเราก็
ค่ะ
อยู่คนเดียวบ้างล่ะ เราจะทำยังไงถ้าเกิดว่าเราเป็นตะคริวขึ้นมานะคะ
อืม
ทีนี้เรามาดูกันก่อนค่ะว่าสาเหตุหลักของการของการเป็นตะคริวเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะคะ ก็มาจากกล้ามเนื้อเนี่ยหดตัวแรงเกินไปแล้วเขาก็ไม่คลายออก ก็คือได้ได้แต่หดไปแล้วก็ไม่คลายออกมานั่นเองนะคะ ซึ่ง <coughs> ถือว่าเป็นสัญญาณเตือนว่าร่างกายของเราเนี่ยกำลังขาดความสมดุลของน้ำเกลือแร่นะคะ แล้วก็พลังงานที่ใช้ควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อเนี่ย <coughs> มันเริ่มแบบมีปัญหาแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูกันถึงสาเหตุหลักๆที่ทำให้เกิดตะคริวกันเลยค่ะ คุณผู้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกอย่างที่ดิฉันบอกไปเมื่อสักครู่นี้นั่นคือว่ากล้ามเนื้อเนี่ยทำงานหนักแล้วก็แล้วก็มีความเกร็งค้างนานจนเกินไป ซึ่งอาการเหล่านี้เนี่ยจะพบได้กับผู้ที่ออกกำลังกายหรือว่าเดินมากจนเกินไป แต่ไม่มีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนนะคะ หรือว่าเป็นการนอนพักผ่อนที่ไม่เพียงพอก็ทำให้เซลล์กล้ามเนื้อเนี่ยสูญเสียพลังงานแล้วก็เกลือแร่ก็อาจจะทำให้เกิดการเกร็งแบบเฉียบพลันนั่นเองค่ะ ต่อไปนั่นก็คือ การดื่มน้ำน้อยแล้วก็เสียเหงื่อมากนะคะ ซึ่ง น้ำในร่างกายเนี่ยถือว่ามีบทบาทสำคัญในการส่งสัญญาณต่างๆนะคะ รวมถึงการส่งสัญญาณไฟฟ้าระหว่างเซลล์ด้วยนะคะ ทีนี้เมื่อร่างกายเนี่ยขาดน้ำแล้วก็แร่ธาตุเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกโซเดียมโพแทสเซียมเนี่ยความสมดุลในร่างกายก็จะเสียไป มันก็จะทำให้เกิดตะคริวได้ง่ายนั่นเองค่ะ ต่อไปนั่นคือการขาดแร่ธาตุที่สำคัญอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นั้นก็คือธาตุแมกนีเซียมนะคะ ก็คือแมกนีเซียมนี่แหละเขาจะทำเขาจะช่วยให้กล้ามเนื้อเนี่ยมีความคลายตัวได้ดีมากขึ้น แล้วแคลเซียมจะช่วยให้หดตัวมากขึ้น ทีนี้ ถ้าเกิดว่าขาดตัวใดตัวหนึ่งหรือว่าขาดทั้งแมกนีเซียมเนี่ยกล้ามเนื้อเขาก็จะคลายตัวออกได้ยากจะทำให้เกิดการเป็นตะคริวในขณะที่นอนเวลากลางคืนนั่นเองค่ะ ต่อไปก็คือการที่อยู่ในท่าเดิมๆนานจนเกินไปนะคะ อย่างเช่นบางทีเนี่ยอาจจะอยู่ในสภาพของการที่นั่งนานๆยืนนานๆหรือแม้กระทั่งการกลั้นปัสสาวะค่ะผู้ฟังคุณผู้ฟังก็อาจจะทำให้เกิดเป็นตะคริวได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าการปวดปัสสาวะนอกจากจะ <coughs> ไม่กลั้นปัสสาวะแล้วนะคะ ก็คือ ให้รีบไปปัสสาวะทันที เพราะว่านอกจากจะเป็นตะคริวแล้วเนี่ยอาจจะเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้นะคะ
ค่ะ
ทีนี้คุณหมอก็ยังบอกอีกค่ะว่าผู้ที่มักจะเป็นตะคริวตอนกลางคืนเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่กล้ามเนื้อเขาหดตัวหรือว่าลดการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วนะคะ เลือดเนี่ยไหลเวียนช้าลง อีกทั้งอุณหภูมิของร่างกายที่ลดลงในเวลากลางคืนเนี่ยก็จึงเป็นอีกหลายสา เป็นอีกหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยเกร็งแล้วก็ทำให้เป็นตะคริวได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีป้องกันดูบ้างค่ะคุณผู้ฟังว่าเราจะมีแนวทางหรือมีวิธีป้องกันได้อย่างไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะก็คือการดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ มีการยืดกล้ามเนื้อก่อนที่จะนอน ก็เหมือนกับว่าเป็นการออกกำลังกายเบาๆนั่นเองค่ะ แล้วก็การพักผ่อนให้เพียงพอก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ และเรื่องสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือแร่ธาตุนะคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าร่างกายของเราเนี่ยขาดแร่ธาตุเกี่ยวกับเรื่องของแมกนีเซียมนะคะ ก็ต้องไปหา <coughs> อาหารเสริมเข้ามานะคะ เพื่อทำให้ร่างกายเรามีความสมดุลในเรื่องของแมกนีเซียม โพแทสเซียมนะคะ โซเดียมด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อค่ะ ตัวแมกนีเซียมเนี่ยนะคะ เขาจะทำให้กล้ามเนื้อมีความผ่อนคลายมากขึ้น ส่งเสริมการทำงานของระบบประสาทได้มากขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในการที่เราทำงานในทุกๆวันหรือว่าในทุกๆวันที่เราใช้ชีวิตนี่แหละค่ะ ไม่ควรที่จะปล่อยให้ความเหนื่อยความล้าของร่างกายเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าบางทีในร่างกายอ่อนล้าอ่อนเพลียเนี่ยมันก็ส่งผลต่อสุขภาพของเราในหลายๆด้านรวมถึงการเป็นตะคริวด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครเป็นตะคริวบ่อยๆในช่วงกลางคืนนะคะ แล้วก็ จะหาวิธีคลายกล้ามเนื้อหรือว่าคลายการเป็นตะคริวได้อย่างไรเนี่ย ขออนุญาตเอาประสบการณ์ของตัวเองมา มา มาฝากมาแชร์แล้วกันนะคะ ก็คือจะใช้วิธีการ ยกเท้าขึ้นให้สูงนะคะ
อืม
แล้วก็พยายามที่จะ <coughs> ดันปลายเท้าเนี่ยเข้าหาตัวเองสักประมาณ
ค่ะ
สองถึงสาม นาทีแล้วแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะ จะระยะเวลาเนี่ยจะไม่เท่ากัน ทำสักประมาณ สองถึงสาม ครั้งเนี่ย ในส่วนตัวของดิฉันเองเนี่ยดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็คือพยายามให้กล้ามเนื้อเนี่ยเขาได้คลายตัวได้เร็วมากขึ้นนั่นเอง ถ้าเกิดบางคนเขาบอกว่าจะปล่อยไว้แบบนี้เดี๋ยวมันก็หายเอง บางทีมันอาจจะทำให้ กล้ามเนื้อของเราเนี่ยหดตัวมากขึ้น แล้วก็อาจจะทำให้ส่งผลต่อ อ่า ในเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย บางทีมันอาจจะมีความเกร็งหรือว่ามีความค้างของกล้ามเนื้อนั่นเอง แล้วก็บางคนพออ่ะพอคลายกล้ามเนื้อได้แล้วก็อาจจะไปหาน้ำอุ่นประคบนะคะ เพื่อที่จะทำให้บริเวณตรงนั้นได้มีความอุ่นมากขึ้น
ค่ะ
มีความคลายตัวมากขึ้นของเอ็นกล้ามเนื้อนั่นเองค่ะ แล้วยิ่งถ้าเกิดหน้าหนาวๆแบบนี้นะ
อืม เป็นตะคริวบ่อย
แล้วนอนเปิดแอร์ด้วยนะ มันก็สามารถที่จะสุ่มเสี่ยงเป็นตะคริวได้ง่ายมากขึ้น ก็ฝากเอาไว้ค่ะ แล้วก็ดูแลตัวเองดื่มน้ำเยอะๆด้วยค่ะคุณผู้ฟัง
ก็เป็นเรื่องราวสุขภาพทริปดีๆที่เรามีมาฝากกันนะคะ หมดเวลาลงแล้วค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันธีรวดียิ่งมีค่ะ
ดิฉันณัฐนรีสุขดีค่ะ
ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพ สนับสนุนโดยคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สถาบันการศึกษาชั้นนำที่ผลิตบัณฑิตการพยาบาลอย่างมืออาชีพ